วันนี้ผมจะมาตอบปัญหานะครับสำหรับคนที่มีปัญหาสะเก็ดเงินบนหนังศีรษะนะครับแล้วใช้วิธีการยังไงในการดูแลสะเก็ดเงินบนหนังศีรษะของเรานะครับอันนี้เป็นประสบการณ์จากตัวเองเลยนะครับแล้วผมก็ใช้วิธีนี้นะครับในการดูแลสะเก็ดเงินนะครับหรือสะเก็ดขุยหลุดร่วงนะครับบนหนังศีรษะเนี่ยเราสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับเพราะผมก็ใช้วิธีนี้อยู่นะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาสะเก็ดเงินนะครับเป็นแผลหรือว่าคนที่มีปัญหาคันนะครับให้ใช้ตัวโทนิกเนี่ยหยดเข้าไปในหนังศีรษะได้เลยนะครับมันจะเป็นน้ำนะครับถ้าเกิดใครมีครีมไทเบโออยู่นะครับครีม ซี บี ดี หรือ โอ ซี โอ ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันจะทาได้แค่ตีนผมนะครับหรือว่าปริมาณไรผมพวกนี้นะครับมันไม่สามารถเข้าไปถึงหนังศีรษะได้นะครับการที่จะเข้าไปถึงหนังศีรษะได้ต้องใช้เป็นลักษณะน้ำหรือไทเบโอ hair tonic เท่านั้นนะครับหยดเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแผลสดอยู่เนี่ยบนหนังศีรษะเนี่ยมันจะรู้สึกแสบนิดนึงนะครับให้เราผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะครับครึ่งต่อครึ่งก็ได้ใส่เข้าไปในขวดนะครับเจือจางนิดนึงนะครับด้วยน้ำมันมะพร้าวนะครับแล้วเราก็หยดเข้าไปในหนังศีรษะได้เลยนะครับพยายามขยี้ให้ถึงหนังศีรษะด้วยนะครับเมื่อหยดเข้าไปแล้วนะครับไม่อย่างนั้นมันจะติดอยู่ตามเส้นผมนะครับต่อมานะครับเราหยดแล้วเมื่อมีอาการคันเนี่ยเราหยดโทนิกไปแล้วเนี่ยนะครับต่อมานะครับในระหว่างวันเนี่ยให้เราใช้ตัวน้ำมันมะพร้าวนะครับหมักผมนะครับหมักผมในที่นี้คือต้องยีเข้าไปนะครับให้ถึงหนังศีรษะเลยนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราจะลูบตามเส้นผมก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยควรจะยีนะครับหรือว่าให้มันซึมนะครับเข้าไปในหนังศีรษะของเราเลยนะครับเพราะว่าต้นตอเกิดขุยหรือเกิดสะเก็ดเงินจริงๆเนี่ยมันคือหนังศีรษะของเรานะครับต้องใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยชโลมเข้าไปให้ถึงหนังศีรษะเลยนะครับในระหว่างวันเนี่ยเราจะชโลมทิ้งไว้ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีเวลาเนี่ยนะครับให้เราหมักก่อนจะไปสระผมนะครับสักสิบห้านาทีนะครับด้วยน้ำมันมะพร้าวนะครับเรายีแล้วหมักแล้วเนี่ยพอครบสิบห้านาทีเนี่ยให้เราหมักเพิ่มไปอีกนะครับเทน้ำมันมะพร้าวเพิ่มไปอีกนะครับแล้วก็หมักเพิ่มอีกสิบห้านาทีหรือสิบนาทีนะครับเป็นครั้งที่สองนะครับทำแบบนี้นะครับหนึ่งครั้งสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ยหมักเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับบางคนเนี่ยถ้าเกิดมีเวลามากก็จะเป็น สามถึงสี่ ครั้งเลยแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาเนี่ยหมักครั้งเดียวก็ได้นะครับหลังจากหมักด้วยน้ำมันมะพร้าวแล้วเนี่ยให้ใช้ตัวแชมพูนะครับเป็นแชมพูอันนี้จะเป็นแชมพูไทเบโอนะครับให้เราใช้แชมพูสูตรอ่อนโยนนะครับต้องอ่อนโยนมากๆจริงๆนะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะใช้ตัวไทเบโอนะครับมันจะไม่มีน้ำหอมนะครับไม่มีพาราเบนนะครับไม่มีสารเจือปนต่างๆไม่มีตัวที่จะกระตุ้นให้เราแพ้ได้นะครับเป็นสูตรอ่อนโยนแท้ๆเลยนะครับในการล้างความมันนะครับแล้วก็ล้างสะเก็ดจากน้ำมันมะพร้าวเราออกนะครับเพราะว่าเวลาเราหมักด้วยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยขุยเนี่ยมันจะหลุดออกมามันจะอ่อนนะครับแล้วมันก็หลุดออกมาเรื่อยๆนะครับการที่เราล้างออกด้วยน้ำเปล่าเนี่ยบางทีมันไม่หมดนะครับความมันและขุยนะครับเราก็ใช้ตัวแชมพูเนี่ยล้างความมันออกนะครับขั้นต้นในการดูแลสะเก็ดเงินเนี่ยนะครับโทนิกเนี่ยหยดได้ทุกวันและหยดได้ตลอดเวลาที่เรามีอาการนะครับหรือเบื้องต้นเนี่ยอย่างน้อยต้องหลังอาบน้ำต้องหยดนะครับสองนะครับก็คือการหมักน้ำมันมะพร้าวเนี่ยถ้าเกิดเรามีเวลาเราหมักได้ตลอดนะครับหรือว่าหมักก่อน ที่จะสระผมนะครับสุดท้ายเนี่ยเราใช้แชมพูสูตรอ่อนโยนในการสระออกหรือล้างออกนะครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนการดูแลภายนอกนะครับซึ่งการสระผมเนี่ยจริงๆไม่ต้องสระทุกวันหรือไม่ต้องวันละสองครั้งก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาหนังศีรษะแห้งเนี่ยนะครับ สองถึงสาม วันเนี่ยเราสระครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแต่หมักเนี่ยควรจะหมักอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับเราจะไม่ใช้ตัวแชมพูนะครับที่มีความรุนแรงแชมพูที่มีการฆ่าเชื้อรุนแรงนะครับแชมพูที่จะเกิดความระคายเคืองต่อผิวหนังนะครับไม่ใช้สเตียรอยด์นะครับไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อต่างๆนะครับเราจะใช้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับต่อมานะครับการดูแลภายในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัดนะครับการดีท็อกซ์ส่วนล้างลำไส้หรือการพักผ่อนนะครับในเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยก็ยังต้องทำเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะการควบคุมอาหารนะครับตระกูลแป้งน้ำตาลเนี่ยคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะเนี่ยถ้าหยุดได้จะดีมากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัว Ze-Oil Go นะครับเพราะตัวนี้มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยไม่เกิดความผิดเพี้ยนนะครับเซลล์ที่มันจะผลิตใหม่หรือเกิดขึ้นใหม่เนี่ยจะมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นการปรับสมดุลภายในนะครับจะมีพวกโอเมก้าสามนะครับกรดอัลฟาไลโปอิกนะครับกรดไขมันสายกลางที่จะไปช่วยทำให้เซลล์ของเราเนี่ยทำงานเป็นปกติมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายต้องการได้รับเลยนะครับตัว Ze-Oil นะครับอันนี้นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับการดูแลสะเก็ดเงินบนหนังศีรษะนะครับสามารถใช้ได้ทั้งคนที่เป็นสำหรับคนที่เป็นขุยบนหนังศีรษะหนังศีรษะแห้งนะครับเป็นรังแคก็เบื้องต้นเนี่ยใช้วิธีการนี้ได้เลยนะครับสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับ